สวัสดีครับเพื่อนๆ รายการประวัติศาสตร์ เอ ไอ อี พี สอง วันนี้ ผมจะมาเล่าสรุปเรื่องราวชีวประวัติของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ ว่าทำไมในยุคที่ท่านปกครอง อยุธยาถึงถูกเรียกว่าเมืองทองคำ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย ในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เจ้าฟ้านารายณ์ประสูติในราชสกุลปราสาททอง ณ กรุงศรีอยุธยา พระองค์ทรงเติบโตในราชสำนัก ได้รับการศึกษาอย่างเข้มงวด ทั้งศาสนาและการปกครอง ทรงชำนาญศิลปะการต่อสู้และการศึก นับเป็นกษัตริย์นักรบในอนาคต เมื่อพระเชษฐาสวรรคต เจ้าฟ้านารายณ์เสด็จขึ้นครองราชย์ในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ทรงขึ้นเป็นสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยา พระองค์ทรงสร้างสัมพันธไมตรีกับชาติตะวันตก โดยเฉพาะฝรั่งเศสและโปรตุเกส ทูตจากฝรั่งเศสเดินทางเข้ามาอยุธยา บันทึกประวัติศาสตร์ความรุ่งเรืองของสยาม กรุงศรีอยุธยา กลายเป็นศูนย์กลางการค้าโลก มีเรือสินค้านานาชาติหลั่งไหลเข้ามา พระนารายณ์ทรงสนพระทัยในวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะดาราศาสตร์ ทรงโปรดให้สร้างหอดูดาวที่เมืองลพบุรี เพื่อศึกษาดาวและปรากฏการณ์บนท้องฟ้า พระองค์เลือกให้ลพบุรีเป็นราชธานีสำรอง และโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศ พระนารายณ์ทรงไว้วางพระทัยคอนสแตนตินฟอลคอน หรือเจ้าพระยาวิชาเยน เจ้าพระยาวิชาเยนมีบทบาทสำคัญในการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างชาติ การทหารในรัชสมัยพระนารายณ์มีการเสริมกำลังทั้งทัพบกและทัพเรือ ป้อมปราการหลายแห่งถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการรุกรานจากต่างชาติ พระนารายณ์ทรงขยายอำนาจออกไปยังหัวเมืองต่างๆ ทำให้สยามรุ่งเรืองและมั่นคง แต่ปลายรัชกาล พระองค์ทรงพระประชวรหนักที่พระราชวังลพบุรี ความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างฝ่ายไทยและฝ่ายต่างชาติทวีความรุนแรงขึ้น วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จสวรรคต ปวงชนถวายพระสมัญญานามว่า สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ผู้ทำให้สยามรุ่งเรืองสูงสุด เป็นยังไงกันบ้างครับ หากเพื่อนๆชอบเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ